อ่ะสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับลุงแกมันจากช่อง DV Hunter อีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยววันนี้ลุงแกมันจะพามาลัดโอยานำอีกวิธีหนึ่งฮะซึ่งจะทำได้ง่ายกว่าแล้วมีเปอร์เซ็นต์ที่เอ่อที่เราจะทำได้ตั้งแต่ครั้งแรกง่ายกว่าวิธีแรกฮะแต่ว่าก็จะช้ากว่าวิธีแรกอ่านิดนึงนะฮะแต่ว่าความชัวร์เนี่ยเยอะกว่าแล้วก็ทำง่ายกว่าฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันฮะวิ่งตามลุงแกมันมาเลย โอเค อ่ะวิ่งมาตามทางเนี้ยฮะวิ่งมาบริเวณเนี้ยฮะ ทิศทางตามนี้เลยฮะแล้วก็โดดลงตรงนี้ฮะ อ่าแล้วก็ลงมาตรงนี้ฮะ อ่าต้องมาเร็วแบบเมื่อกี้เลยนะฮะ อ่ะทีนี้ ให้เรามายืนอยู่ตรงริมริมตรงขอบอย่างเงี้ยฮะ อ่า แล้วก็กลิ้งไปข้างหน้าฮะ อ่ะเราจะมายืนอยู่ตรงนี้ฮะซึ่งเป็นจุดโหว่แรกของเกมในการเอ่อจะลัดวิธีนี้ฮะ ทีนี้ต่อมาเราก็ให้ทำการวิ่งแบบนี้ให้เต็ม speed นะฮะเพื่อที่จะใช้แรงส่งจากการวิ่ง อ่ามันจะดีดตัวจากกำแพงด้านนี้ไปตรงระเบียงเตี้ยๆเนี่ยฮะเห็นไหมฮะข้างล่างเนี่ยฮะเป็นระเบียงเตี้ยๆซึ่งจะเป็นจุดโหว่ที่สองเกมอ่ะทีนี้เราวิ่งให้เต็ม speed อ่ะเห็นไหมฮะ เราก็จะมายืนอยู่บนระเบียงเตี้ยๆเนี้ยฮะซึ่งถ้าเราตกลงไปเลยฮะมันจะทำให้ตัวละครของเราตายฮะซึ่งจะทำให้การลัดนี้ fail ทันทีฮะอ่ะทีนี้เราก็กลิ้งลงไปข้างล่างอย่างเงี้ยฮะ อ่ะเห็นไหมฮะเราก็จะมาอยู่ใกล้ห้องอ่าบอสของไอหมาพิษแล้วฮะทีนี้ก็จะสะดวกขึ้นเยอะฮะ ก็ คลิปนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้เท่านี้ฮะถ้าเกิดใครชื่นชอบก็ฝากติดตามช่องของลุงแกมันด้วยนะครับบายครับผม